พริกกระเด็นพริกกระเด็น วันนี้ยายน้องเสนอเมนู ตำแจ่วปลาทู ยายน้องอันเอาอุ้ย สงสัยต้องตำพร้อมเลยค่ะ เพราะว่ายายน้องเอาพริกลงไปต้มแล้ว น้ำเขาเต็มพริก เอาปลาลงไปตำพร้อมเลยค่ะ กันน้ำ กระเด็นใส่ยายน้องนะคะ พริกอยู่ในนี้แล้วค่ะพริกกับหัวหอมกระเทียมที่ ต้มนะคะยายน้องบ่ได้คั่วยายน้องต้มเอา ใส่ปลาทูลงไป แมงวันก็มาพร้อมกินปลาทูแล้วค่ะ โอเคนะไม่เด็ดไม่กระโดดละ เข้าครัวทำกับข้าวง่ายๆสไตล์ยายน้องนะคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ตำแจ่วปลาทู โอ้หอมล่ะ ตำแจ่วปลาทู แซ่บแน่นอนค่ะแจ่วปลาทู ใส่ผงนัวลงไป ตามเฮาที่เฮาซอบนะคะตามความนัวของเรา ใส่น้ำปลานิดนึง เพราะว่าปลาทูบ่ค่อยเค็มปานใด ใส่น้ำปลาร้าขวดลงไป ซอบนัวใส่นัวนะคะ นี่ใส่ไป3ช้อนโต๊ะ ดีค่ะ โอ้ฝากับอันนี้ ฝาบลงล็อก เสร็จเรียบร้อย ใส่น้ำต้มลงไป ยายน้องอันกินปลาร้า กินแจ่วปลาทูยายน้องที่ใส่อันน้ำ ต้มนะคะยายน้องที่บ่ข้นปานใด แค่กลิ่นก็แซ่บแล้วค่ะ ชิม ปลาทูตัวใหญ่นะคะ ปลาทูตัวใหญ่มาก บ้านยายน้องบ่แพง แซ่บแล้วค่ะเพื่อนค่ะ บ่เผ็ดปานใดนะคะ ปลาทูตัวเบ้อเร่อละ จัดไป ความแซ่บความนัว ได้แล้ว แซ่บแน่นอนค่ะ ต้นหอมผักชี ตักขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาคนในถ้วย นี่ น้ำพริกปลาทูยายน้อง แซ่บอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้ ขูดให้หมดค่ะ ขูดให้หมด ความอร่อยอยู่ก้นครก กับข้าวชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ อันนี้กับข้าวยอค่ะ พื้นเพบ้านยายน้อง กินกับข้าวแบบที่ยายน้องเฮ็ดนี่แหละค่ะ ใส่ต้นหอมผักชี ใส่น้อยใส่หลายแล้วแต่เฮานะคะ โอ้ หอมน่ากินเลย จัดไป จัดไป วันนี้แจ่วปลาทู วิธีตำแจ่วปลาทูสูตรบ้านๆ สไตล์ยายน้องนะคะ นี่ แซ่บแน่นอนค่ะเพื่อนจ๋า นี่ ซิมอีกค่ะ ซิมอีก ลดความเผ็ดลงนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิปยายน้องจนจบค่ะเพื่อนๆ ค่ะ